ไปหาบ่เจอพี่น้องไปทางไหนเนาะโอ้โหหาบ่เจอพี่น้องนี่โอ้ยเอาไว้ใส่น้องหาบ่เจอเอาไว้ตรงไหนเนาะหาบ่เจอหาบ่เจอเลยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องหาบ่เจอหาอยู่งอแงงอแงอยู่ได้10เหรียญก็คราวเดียวหนึ่งนั่นคันเฮาขึ้นไลฟ์ได้ยอดวิวยอดนั่นหลายๆโอ้ยคราวเดียวหนึ่ง สวัสดีตอนเย็นค่ะพี่น้องทุกท่านทุกกำลังใจค่ะ Good evening. แม่นได้ 10 เหรียญล่ะ ตอนนี้เราขึ้นไลฟ์ชั่วโมงซื่อๆ พู้นแหล้ว เราได้ผ่าน 10 เหรียญพู้นแหล้ว เราจั่งค่อยสิขึ้นได้ อั่น เงิน พอผ่าน 10 เหรียญแล้วก็ขึ้นเอาอีก 100 เหรียญ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง ได้หลายเท่าใดแฮ่งดีคุณดา ได้หลายเท่าใดแฮ่งดี คันสมมุติว่าเราขึ้นไลฟ์จั่งซี้ คันเราเฮ็ดคลิปบ่ปังเราก็ขึ้นไลฟ์เอา ขึ้นไลฟ์ก็เฮ็ดคือจั่งเขาว่าเฮ็ดคือพี่ยูบอก เฮ็ดตามเขาบอก คันเราเอาเสียงเพลงใส่ก็เพลงซุมบ่ติดลิขสิทธิ์ อั่น ซุม อั่น พี่ยูเขาให้เรามาจั่งค่อยบ่นั่น แต่ก่อนนี่ป้าเดือนเอาเพลง อั่น ป้าเดือนบ่รู้เนาะ พอขึ้นมันมีเพลงอันหนึ่งป้าเดือนเอาไปใส่ มีคนไปร้องเรียนว่า อั่น ผิดลิขสิทธิ์พะนะ ป้าเดือนก็เลย อั่น ไปลบออกแล้วล่ะ ไปลบออกแล้วป้าเดือนเลยบ่ใส่เพลงอีกจักเทื่อเลย เลยบ่กล้าใส่เพลงอีก เดี๋ยวนี้เขาก็ใส่เพลงอยู่ เขาเอาเพลงซุมพี่ยูเขาให้ล่ะ พี่ยูเขาให้อยู่ทางหลังบ้านมันสิมีเพลงหลายอย่างอยู่เขาให้มา ให้เราเอาไปเฮ็ดน่ะ ให้เราเอาไปเฮ็ดเพลง